สิบสาม มือถือน่าซื้อ น่าใช้ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า มือถือใหม่น่าซื้อน่าใช้ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ แนะนำสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่น่าซื้อน่าใช้สำหรับทุกไลฟ์สไตล์ มีตั้งแต่ราคาหลักพันไปจนถึงหลักหมื่น ระดับเรือธง หน้าจอลื่นๆ และเร็วแรงรองรับเครือข่าย ห้าจี ด้วย OPPO A เจ็ดสาม ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท OPPO A เจ็ดสาม สมาร์ทโฟนเติมเต็มด้านความบันเทิง Active the Moment มาพร้อมหน้าจอ Ultra เอช ดี Display ขนาด หกจุดสี่สี่ นิ้ว กล้องหลัง สี่ เลน ฟีเจอร์ครบครัน ใช้งานได้ไหลลื่น ผ่านหน่วยประมวลผล Snapdragon หกหกสอง Octa Core ควบคู่แรม หกกิกะไบต์ พร้อมเก็บรูปภาพหรือวิดีโอต่างๆ เพื่อความบันเทิงได้ ไม่ต้องกลัวเต็ม ด้วยความจุถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ พร้อมชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ VOOC Fast Charge สี่จุดศูนย์ OPPO A เก้าสาม ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท OPPO A เก้าสาม สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมให้เราได้สนุกกับทุกโมเมนต์ตลอดการใช้งาน ดีไซน์สุดบางเฉียบเพียง เจ็ดจุดสี่แปด มิลลิเมตร พร้อมความเบา หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กรัม ทั้งอย่างครบครันด้าน entertain ทั้งการถ่ายภาพด้วย หก กล้อง เอ ไอ Portrait การชาร์จไว สิบแปด วัตต์ หรือเล่นเกมได้แบบลื่นไหล Vivo Y ยี่สิบ ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Vivo Y ยี่สิบ สมาร์ทโฟนโฟกัสไม่มีหลุด พร้อมความละเอียดสูงสุด สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล Ear Auto Focus Selfie ฟีเจอร์กล้องให้แบบครบครัน ไม่ซ้ำใคร ทั้งยังมีสเปคแบบจัดเต็ม ใช้งานไม่สะดุด และแบตเตอรี่ความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์รองรับ สามสิบสาม วัตต์ Vivo Fast Charge สองจุดศูนย์ Vivo วาย หนึ่ง เอส ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Vivo วาย หนึ่ง เอส มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี ขนาด หกจุดยี่สอง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล ภายในขับเคลื่อนด้วยหน่วยประมวลผล MediaTek Helio พี สามสิบห้า แรม สอง กิกะไบต์ บวก รอม สามสิบสอง กิกะไบต์ สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี ได้ โดยมีแบตเตอรี่ความจุ สี่พันสามสิบ มิลลิแอมป์และรันบน Android สิบ realme Narzo ยี่สิบ Pro ราคา แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท realme Narzo ยี่สิบ Pro หน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว เก้าสิบ เฮิรตซ์ Ultra Smooth Display ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ ใช้ชิปเซ็ต MediaTek Helio พี เก้าสิบห้า แรม แปด กิกะไบต์ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ใส่เมมได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ กล้องหลัง สี่ เลนส์ โดยกล้องหลัง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล f หนึ่ หนึ่งจุดแปด บวกกล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสาม มุมกล้อง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา บวกกล้อง บี แอนด์ ดับเบิลยู Portrait สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ บวกไมโคร สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ และกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดหนึ่ง รองรับ Wi-Fi A B G N A C Bluetooth ห้าจุดศูนย์ มีปุ่มสแกนลายนิ้วมือข้างเครื่อง และแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ Super Dart Charge OnePlus แปด ที ราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท OnePlus แปด ที ห้าจี สมาร์ทโฟนที่ให้ความไหลลื่นขั้นสุดด้วยความเป็น Ultra Fast Ultra Smooth ตั้งแต่หน้าจอแสดงผล หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Fluid AMOLED Display เร็วแรงด้วย Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า Octa Core โดยกล้องหลัง สี่ ตัว สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับ Warp Charge หกสิบห้า Huawei Y เจ็ด เอ ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Huawei Y เจ็ด เอ มาพร้อมหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อยคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล อัตราส่วน สองต่อเก้า ภายในมาพร้อมหน่วยประมวลผล Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ แรม สี่ กิกะไบต์ บวก รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และมีแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับ fast charge ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ Legion Phone Duel ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Legion Phone Duel มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล AMOLED ขนาด หกจุดหกห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตราส่วน สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า รองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ภายใต้การขับเคลื่อนด้วยหน่วยประมวลผล Snapdragon แปดหกห้า Plus และมีแบตเตอรี่ สอง ก้อนรวมกัน ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อม fast charge เก้าสิบ วัตต์ iPhone 12 ราคาเริ่มต้น สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท iPhone 12 ทั้ง สี่ รุ่น ด้านหน้าจอแสดงผลมีรอยบากเหมือนเดิม iPhone 12 mini และ iPhone 12 จะมีกล้องหลัง สอง เลน ขณะที่ iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max มีกล้องหลัง สาม เลน พร้อม LiDAR Scanner เพื่อใช้ในการตรวจจับวัตถุ สาม มิติเข้ามาด้วย และทุกรุ่นรองรับ ห้าจี Motorola Moto G เก้า Play ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Motorola Moto G เก้า Play สมาร์ทโฟน Android สิบ หน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว เอช ดี Plus ชิปเซ็ต Snapdragon หกหกสอง แรม สี่ กิกะไบต์ บวก หกสิบสี่ กิกะไบต์ มี สาม กล้องหลัง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว ยี่สิบ วัตต์ Motorola Moto G เก้า Plus ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Motorola Moto G เก้า Plus มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล Mac Vision เอช ดี อาร์ สิบ Super Screen ขนาด หกจุดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ภายในขับเคลื่อนด้วยหน่วยประมวลผล Qualcomm Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ จี แรม สี่ กิกะไบต์ บวกรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับ Turbo Power สามสิบ วัตต์ Motorola Moto G ห้า จี Plus ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Motorola Moto G ห้า จี Plus มาพร้อมความแรง ห้า จี เพื่อการดาวน์โหลดและสตรีมมิ่งบนหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ถึง หกจุดเจ็ด นิ้ว แบบ Cinema Vision ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า Full เอช ดี Plus และ เอช ดี อาร์ สิบ กล้องหน้า สอง ตัว ขนาด สิบหกบวกแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide โดยกล้องหลังมีความละเอียดสูงสุด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ Motorola razr ห้า จี ราคา สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Motorola razr ห้า จี มาพร้อมกับหน้าจอด้านนอกชนิด G OLED ขนาด สองจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด แปดร้อยคูณหกสิบ พิกเซล โดยหน้าจอด้านในใช้ชนิด P OLED ขนาด หกจุดสอง นิ้ว ความละเอียด สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองคูณแปดร้อยเจ็ดสิบหก พิกเซล ภายในใช้หน่วยประมวลผล Snapdragon เจ็ดหกห้า จี แรม แปด กิกะไบต์ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ พร้อมแบตเตอรี่ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับ fast charge สิบห้า วัตต์ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับมือถือใหม่ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ มีหลากหลายรุ่น เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ของตนเองได้เลย หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ชื่อไหนคำไหนที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆข่าวไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ สวัสดีครับ